อยากได้บอนสีสวยๆแบบนี้ สำหรับใครที่บอนสีทิ้งใบแล้วดินเสื่อมคุณภาพ ทำแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่ล้างรากให้สะอาดเลย แล้วเราก็จะได้บอนสีสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แทนที่บอนสีของเรา จะตายไป แต่เราสามารถ ทำให้เขารอดปลอดภัยได้ ด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ หลายๆคนที่ปลูกบอนสีแล้วไม่มีตู้อบ ก็ อาจจะเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเกิดปัญหาแบบนี้แน่นอน อันนี้เป็นบอนสีนอกตู้ที่เราเลี้ยง แล้วในช่วง ฤดูแล้งเนี่ย บอนสีจะเกิดปัญหาแบบนี้ ทีนี้เราจะดูว่าเมื่อไรเราควรจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ ให้สังเกตที่ดิน สังเกตถ้าดินเหลวๆแบบนี้เนี่ยแบบนี้ แสดงว่าดินเขาเสื่อมคุณภาพแล้วไม่มีปุ๋ยแล้ว รากเขาจะเดินไม่ดีเพราะว่าดินเขาแน่น เราควรจะหาวัสดุปลูกที่โปร่งๆ เช่นใบไม้ ก็ใบกัมปูก็ดีที่สุดนะคะ ใบกัมปู แล้วก็ควรจะหมักซะก่อน แล้วก็นำมาผสมดิน ถ้าเลี้ยงในตู้ ส่วนผสมของใบกัมปูก็น่าจะมากหน่อย แต่ถ้าเลี้ยง นอกตู้ส่วนผสมของดินก็ต้องมากกว่า ใบกัมปูนะคะเนี่ย ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะคะ แก้ไม่ยากค่ะ ให้ทุกท่านเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยค่ะ อันนี้เป็นบอนสีนอกตู้ที่ยังเหลือใบอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นบอนสีนอกตู้ที่ทิ้งใบแบบนี้หมดแล้ว อันนี้ก็ทำได้หลายวิธี อย่างที่ครูน้อยเคยทำก็คือเอาฝาขวดหรือแก้วมาครอบไว้ เดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าดินเขาแห้งมากๆแบบนี้ ครูน้อยแนะนำให้คว่ำกระถาง แล้วเอาหัวไปเพาะใหม่เลยค่ะ เอาไปเพาะในแก้วแบบที่ครูน้อยทำก็ได้ แต่สำหรับพวกนี้ อันนี้ใบเขายังเหลืออยู่ ถ้าเราไม่แก้ไขปัญหา ไม่นานเขาก็จะทิ้งใบหมดเลยนะคะ เนี่ยอย่างต้นเนี้ย เพชรพันล้านเนี่ย ตอนแรกเขางามมากเลยเนี่ย เป็นฟอร์มกอเลย เพราะว่าในกระถางมีหลายต้น เนี่ยเขาทิ้งใบแล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ หรืออย่างต้นนี้ ต้นนี้นางเสือดาว ในกระถางนี่ปลูกไว้ต้นเดียวเขาแตกกอเต็มเลย แล้วอาหารเขาก็ไม่พอ ใบเขาก็จะเล็ก ลำต้นเขาก็จะเล็ก อันนี้เราก็ต้องแยกกระถางนะคะ หรืออย่างต้นนี้ ไกรทองประเสริฐ สังเกตดินเนี่ยเหลวไปหมดเลย ยังไงเขาก็ไม่โตนะคะ แต่เขาก็อาจจะทิ้งใบได้ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆ เนี่ยหลายๆต้นเลยที่เราเลี้ยงนอกตู้แล้วเกิดปัญหาแบบนี้ เนี่ยอย่างต้นนี้ ต้นนี้หัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยหัวใหญ่มากเลยแต่อาหารเขาไม่พอ ดินก็เสื่อมคุณภาพแล้วหรืออย่างต้นนี้ไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามต้นนี้ก็หัวใหญ่นะคะเนี่ย หัวใหญ่ต้นใหญ่ อันนี้ก็ต้นเล็กๆนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหานะคะโดยการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้บอนสีต้นใหม่ที่สวย สวยเหมือนเดิมหรือสวยกว่าเดิมนะคะอย่างต้นนี้ ต้นนี้สวยมากเลยนะคะ เนี่ยแต่ก็ดินทุกกระถางนี่ดินเสื่อมคุณภาพหมดเลยนะคะ สังเกตเราจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเมื่อไหร่ก็สังเกตถ้าเกิดดินเป็นแบบนี้ให้เปลี่ยนได้เลยค่ะ เนี่ยเปลี่ยนได้เลย แล้วเราก็จะได้บอนสีที่สวยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวครูน้อยจะมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ หลังจากที่ครูน้อยล้างรากเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางบอนสีที่เขาทิ้งใบนะคะนี่จะได้แบบนี้ ครูน้อยทำไป ได้ทั้งหมด62กระถางนะคะจาก เพียงไม่กี่กระถางเพราะว่าบางกระถางนี่อย่างนางเสือดาวนี่กระถางเดียวเนี่ย นางกระถางเดียวไอ้นางเสือดาวกระถางเดียวเนี่ยครูน้อยแยกกระถางได้ทั้งหมด6กระถางจริงๆแยกได้มากกว่านี้ค่ะแต่ในแต่ละกระถางครูน้อยใส่ 2-3 ต้นเลยเพราะว่าต้นมันเล็ก แล้วก็ก้านเขาก็ยาวด้วยเดี๋ยวถ้าเขาแตกใบดีๆครูน้อยจะตัดก้านที่ยาวๆออกเขาจะได้เป็นพุ่มเตี้ยๆ ครูน้อยใช้กระถาง 5-6 นิ้วเลยนะคะเพราะว่า กระถางหนึ่งใส่หลายต้น สำหรับดินปลูกนะคะครูน้อยใช้ใบก้ามปูจริงๆใบก้ามปูจะต้องหมักแล้วก็ตากแดดแล้วก็บีบให้แห้งกรอบเลยแต่ทีนี้ครูน้อยดินไม่พอใบไม้ไม่พอครูน้อยก็ ตากแค่แดดเดียวเองแล้วก็มาขยำขยำก็เลยเป็นชิ้นใหญ่หน่อย ถ้าสำหรับใครที่จะปลูกบอนสีนอกตู้นะคะควรจะใช้ดินให้มากกว่าใบไม้นะคะรากเขาจะได้เกาะดินดีแต่ครูน้อยพอปลูกแล้วครูน้อยจะใส่ตู้อบครูน้อยก็เลยใส่ใบก้ามปูเยอะ ใส่ใบก้ามปูเยอะๆนี่ถ้ามาไว้ข้างนอกก็ไม่รอดนะคะเพราะว่ารากเขาจะเกาะไม่ดี ครูน้อยก็แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง พอตอนเช้ามาครูน้อยก็จะเอาไปใส่ตู้อบค่ะ เวลาแช่น้ำก็ไม่ต้องแช่เยอะนะคะสังเกตจากที่ครูน้อยรื้อ รากนี้นะคะ ต้นที่กระถางที่ดินเขาเหลวๆเนี่ยถ้าเรายังจะลดน้ำเขาไปอีกรากเขาเน่าแน่นอนหลายๆต้นรากเน่าค่ะครูน้อยก็ตัดรากออกนี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครูน้อยก็เลยใส่ในกระบะเดียวกันสำหรับกระบะนี้นางเสือดาวก็ใส่กระบะเดียวกันต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจบพระนครหรือเปล่าป้ายหายแต่ก็ใส่ไว้ในกระบะเดียวกัน ส่วนถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆหัวเล็กๆแต่มีหัวทุกกระถางเลยค่ะถ้าเป็นหัวเล็กๆครูน้อยใส่กระถาง4 นิ้วค่ะ ถ้าบอนต้นเล็กๆถ้าเราใส่กระถางใหญ่เกินไปนี่รากเขาจะดูดน้ำไม่ถึงก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะเราจะต้องดูด้วยว่าต้นไม้ของเราขนาดไหนนอกนั้นครูน้อยใช้ใส่กระถาง5ทั้งหมดเนาะ ยกเว้นนางเสือดาวครูน้อยใส่กระถาง6เพราะว่ากระถางหนึ่งใส่หลายต้น แต่เวลาเขาแตกเป็นพุ่มกอจะสวย ส่วนอันนี้ก็ลูกไม้บ้างไม้มีชื่อบ้างเดี๋ยวรอให้เขาโตอีกหน่อยถึงจะรู้ว่าเป็นต้นอะไร ส่วนอันนี้ ไก่ทองประเสริฐค่ะอันนี้ลูกไม้ หลายๆต้นก็มีชื่อนะคะครูน้อยก็ปักไว้ นี่นะคะเราก็จะได้บอนสีสวยๆอีก โดยที่ เขาไม่ตายนะคะเนี่ย บางต้นก็เป็นไม้หัวใหญ่ๆเลยค่ะที่เขาทิ้งใบยุบใบไปครูน้อยเปลี่ยนกระถางไม่ทัน บอนสีมีหลายต้นเลยเปลี่ยนไม่ทันต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะเนี่ยสวยเลย พอเราเปลี่ยนกระถางแล้ว เราก็ไม่ต้องแช่น้ำเยอะนะคะเดี๋ยวรากเขาจะเน่า เพราะว่าครูน้อยแช่น้ำมาทั้งคืนแล้วแช่แบบแช่เต็มกระถางเลยทั้งคืนเลย นี่นะคะได้ทั้งหมด62กระถาง ครูน้อย ใจร้อนถ้าจะทำก็ต้องทำให้เสร็จเลย นี่นะคะ เนี่ยได้ทั้งหมด62กระถางค่ะ นี่นะคะเดี๋ยว รอดูสักอาทิตย์2อาทิตย์ถ้าเขาแทงต้นมาใหม่แทงยอดมาใหม่ก็ถือว่าเขารอด แต่ก็ ไม่ทุกต้นนะคะที่ครูน้อยแยกกระถางน่ะ บางต้นเราดูแลไม่ทั่วถึงบางทีขาดน้ำไปไม่ได้รดน้ำก็ตายมีเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่ารอดทุกต้น นี่นะคะ ลองทำดูนะคะสำหรับใครที่บอนสีทิ้งใบแล้ว เขาบางทีเหลือ ใบเดียวอย่างเงี้ยหรือเหลือยอดเดียวอย่างเงี้ยส่วนมากอันนี้จะเหลือ อย่างละใบแต่สำหรับต้นนี้เหลือหลายใบหน่อย นี่นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ครูน้อยมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะคะในราคากระถางละ150 บาทค่ะ เอามาดูต้นแรกนะคะ ต้นแรกอันนี้ยอดมงกุฎด่างค่ะอยู่ในกระถาง5นิ้วสูง เกิน1ฟุตนะคะยอดมงกุฎด่าง มี2ใบ ยอดมงกุฎด่างนี่สวยนะคะ ครูน้อยแนะนำนะคะไม้ด่างเนี่ย ถ้าโดนแดดมากๆนี่ใบเขาจะไหม้นะคะเพราะว่าตรงส่วนสีขาวน่ะ เขาจะสังเคราะห์แสงไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะโดนแดดก็อาจจะโดนแดดช่วงเช้าๆแต่อันนี้ครูน้อยเลี้ยงในตู้อบค่ะแต่ก็เลี้ยงข้างนอกได้นะคะหลายๆต้นบอนด่างครูน้อยก็เลี้ยง นอกตู้ค่ะ ต่อไปอีกต้นหนึ่งค่ะต้นนี้เวทมรกตค่ะเวทมรกตก็เป็นไม้ด่างนะคะ เป็นไม้ที่ใบใหญ่ใบแข็งแรง อยู่ในกระถาง6นะคะเนี่ยเวทมรกต เมื่อกี้มี4ใบครูน้อยตัดใบเก่าใบหนึ่งเหลือ3ใบ ไม้เขาด่างสวยนะคะเวทมรกตนี่ไม้จะแข็งแรงก้านแข็งแรงไม่ต้องค้ำเลยค่ะ ต่อไป ต้นนี้คือเบญจรงค์น้ำทองค่ะ เบญจรงค์น้ำทองสูงประมาณ1 ฟุต ด่างเหลืองสวยเลยนะคะเนี่ย อยู่ในกระถาง5 นิ้ว ครูน้อยจะให้ดูว่าเบญจรงค์น้ำทองครูน้อยปลูกอยู่ในกระถาง6 นิ้ว ปลูกต้นเดียว อันนี้ไม่ได้มาขายนะคะ เอามาให้ดูเฉยๆว่าเขาแตกกอเร็วมาก เนี่ยจากต้นเดียวนะคะ ครูน้อยปลูกในกระถาง6 นิ้วจากต้นเดียวเขาแตกกอมาเต็มเลย เนี่ย เป็นไม้สูง เป็นไม้ด่างเหลืองสวย ทรงก็จะสูง ต้นนี้ถ้าใครรับไปไปเปลี่ยนเป็น กระถาง6หรือกระถาง8ก็ได้นะคะ แล้วก็จะแตกกอแบบนี้เลย นี่นะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ ต้นนี้ครูน้อยเลี้ยงในตู้ค่ะ ไม้ด่างก็ ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยง ถ้าเล็กขนาดนี้ ก็ควรจะเลี้ยงไว้ในตู้ก่อน พอเขาโตแข็งแรง แตกพุ่มแตกกอแล้วเราสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ ทุกต้นค่ะ ทุกอย่างไม้ด่างไม้ป้ายไม้อะไรน่ะ ต้นเล็กๆน่ะ ช่วงอนุบาลเหมือนเป็นเด็กน่ะ เราอนุบาลไว้ก่อน ให้เขาโตเขาแข็งแรงเหมือนชายชนเหมือนกัน ชายชนต้นเล็กๆครูน้อยเลี้ยงในตู้ พอเขาโตเขาแข็งแรงเป็นแตกกอแตกพุ่มครูน้อยก็มาไว้โชว์ข้างนอก ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะว่าบอนสวยๆทำไมเก็บไว้ในตู้ ครูน้อยก็ออกมานอกตู้เหมือนกันนะคะ อันนี้เบญจรงค์น้ำทองค่ะ ทุกกระถาง150 บาทนะคะ ค่าส่ง50 บาท ใครจะรับกี่กระถางก็ได้ ค่าส่ง50 บาทค่ะ ส่งไปรษณีย์ค่ะ ส่งวันเดียวถึงสำหรับคนที่ใกล้ๆนะคะ ต่อไปต้นนี้ สบายบางค่ะ สบายบาง กับกวนอูค่ะ อยู่ในกระถางเดียวกัน มีหลายต้นเลยนะคะ เนี่ย มี 4-5 ต้นได้นะคะ ก็150 บาทเหมือนกันค่ะ ถ้าครูน้อยบอกผิดต้องขออภัยนะคะ สบายบางกับม่านนางพิมพ์นี่ครูน้อยสับสน ถ้ามาอยู่ด้วยกันก็จะแยกกันออก ถ้าแยกกันอยู่ครูน้อยก็ไม่แน่ใจ ถ้าครูน้อยบอกผิดก็ต้องขออภัยนะคะ เนี่ยลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ย สบายบางกับม่านนางพิมพ์น่ะคล้ายๆกัน แต่อันนี้กวนอูนะคะ คุ้มนะคะ กระถางหนึ่ง ได้หลายต้นเลยค่ะ แตกกอเต็มเลยเนี่ย จริงๆ ครูน้อยปลูกอย่างละต้นนะคะ นี่เขาแตกกอ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้รักมากเลย ต้นนี้พระนคร เดี๋ยวทิ้งใบ เดี๋ยวแตกใหม่ เดี๋ยวทิ้งใบ เดี๋ยวแตกใหม่อยู่นั่นแหละ เลี้ยงยากเหมือนกัน บอกก่อนว่าเลี้ยงยากเหมือนกัน แต่ถ้าคนเลี้ยงเก่งก็เลี้ยงไม่ยากนะคะ 150 บาทเหมือนกัน นี่นะคะพระนคร พระนครครูน้อยว่าสวยกว่านางไหม ครูน้อยมีนางไหมครูน้อยไม่ได้เอามาขายครูน้อยว่าไม่สวย ใบก็ไม่สดเหมือนพระนคร ก็เลยนางไหมก็เลี้ยงไว้นอกตู้เอาไว้ดูเล่น ไม่สมกับที่ราคาแพงเลยนะคะนางไหมแต่พระนครครูน้อยว่าสวยนะใบกลมสวย สูงประมาณ1 ฟุตค่ะ ต่อไปต้นนี้นกใหญ่ค่ะ ต้นนี้หัวใหญ่มากนะคะ เลี้ยงไว้เป็นปีแล้ว เขาทิ้งใบ แล้วก็แตกมาใหม่นี่อยู่นอกตู้นะคะเนี่ย สังเกตไหมนอกตู้จะต้นเตี้ยๆสวยนะคะเพราะเขาแข็งแรง แต่ถ้าอยู่ในตู้นี่แย่งกันหาแสง ต้นนี้นกใหญ่ใบเขาจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะตอนที่เขายังไม่ทิ้งใบใบใหญ่มากแล้วสูง อันนี้ใครชอบไม้แดงๆนะคะเนี่ย นกใหญ่ ต่อไปต้นนี้ มนต์สวรรค์ค่ะ มนต์สวรรค์อันนี้ก็ทิ้งใบไปแล้วแทงหน่อขึ้นมาใหม่อันนี้ก็อยู่นอกตู้เหมือนกัน สูงประมาณ1 ฟุตค่ะ อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว มนต์สวรรค์สวยนะคะ เห็นมนต์สวรรค์แล้วนึกถึงตุ๊กแกตุ๊กแกครูน้อยสวยมากทิ้งใบ ตอนนี้ยังหาหัวไม่เจอเลยไม่รู้อยู่ไหน เขาเรียกหายหัวนะไม่รู้หายหัวไปไหน หัวหายค่ะ อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะ ต่อไปต้นนี้ลูกไม้ ลูกไม้นี่ ครูน้อยมีต้นเดียวนะคะกระถางนี้ ต้นใหญ่มากใบใหญ่มากพอเขาทิ้งใบไปครูน้อยก็มาไว้ข้างนอกเขาก็เลยเตี้ยๆแบบนี้ แต่ใหญ่มากเลยนะคะต้นหัวเดิมต้นเดิมเขาน่ะ ก็หัวเดิมนี่แหละน่าจะหัวใหญ่ เพราะครูน้อยไม่ได้ผ่าหัว ถ้าเป็นลูกไม้นี่ครูน้อยไม่ได้ผ่าหัวเลยค่ะ ก็เลี้ยงไว้เงี้ยแต่เขาสวยนะคะเนี่ย หัวใหญ่นะคะรับรองหัวใหญ่เพราะว่าเขาทิ้งใบไป ตอนนั้นใหญ่มากพอเขาทิ้งใบนี่ ครูน้อยบางทีก็รื้อกระถางมาเปลี่ยนกระถางเล็ก จากกระถาง10 นิ้วเนี่ยต้นนี้จากกระถาง10 นิ้วพอเขาทิ้งใบครูน้อยก็ เปลี่ยนกระถางเล็กเขาจะได้โตเร็วๆอันนี้สูงไม่ถึงฟุตนะคะ ที่เขาเตี้ยไม่ใช่ว่าต้นเขาเล็กนะคะเป็นเพราะว่าเขาเลี้ยงนอกตู้ ต่อไป ต้นนี้ ก็หัวใหญ่มาก ต้นนี้เป็นต้นที่เขาทิ้งใบครูน้อยเอาแก้วครอบไว้ แก้วครอบไว้แล้วเขาก็แทงมาใหม่ หัวใหญ่มากนะคะต้นนี้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันใครรู้แจ้งบ้างนะคะ เนี่ยแล้วเขากำลังแทงยอดมาใหม่150 บาท ต้นนี้ถ้าใครไม่รับครูน้อยคงต้องเปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10เพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก ใบ ออกใบกลมๆนะคะ สวย ต่อไปต้นนี้หยดเลือดนางพิมพ์ค่ะ หยดเลือดนางพิมพ์เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ ง่ายๆนะคะ เลี้ยงง่าย อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว อันนี้ก็แยกหน่อนะคะ จะให้ดูต้นนี้ ต้นนี้ก็แยกหน่อ ต้นนี้ใหญ่มาก ถ้าใครรับต้นนี้ครูน้อยขาย200นะคะ ใหญ่มากอยู่ในกระถาง7 นิ้วเนี่ย หัวใหญ่ ครูน้อยเคยมาโพสต์ขายเท่าไหร่190หรือไง แต่ตอนนี้เขาใหญ่มากแล้วนะคะ เนี่ย ใบใหญ่มาก ใบแข็งแรงตั้งไม่ต้องค้ำเลยค่ะ เนี่ย แต่ต้นนี้150สูงกว่านะคะ สูงกว่าต้นนี้ว่าต้นนี้เตี้ย แต่ต้นนี้กำลังเป็นสาวเลยต้นนี้สวยเลย เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีหัวครูน้อยแยกหน่อนะคะ เนี่ย ยิ่งต้นนี้ใหญ่มาก ต้นนี้ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8หรือกระถาง10ได้เลย เพราะหัวใหญ่นะคะ เนี่ย โตเร็วมากเลยครูน้อยมาโพสต์ขายเมื่อนี้เอง อ่ะต่อไปต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้สุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่นี่กำลังแตก ใบใหม่นะคะ เนี่ยสวย อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วค่ะ หัวใหญ่นะคะ เนี่ยต้นใหญ่เลยเนี่ย สูงเกิน1 ฟุตค่ะ อันนี้ใบก่อน อันนี้ใบล่าสุดค่ะ เขามีหัวใหญ่นะคะ เนี่ย อ่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้กวนอูค่ะ กวนอูต้นนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วค่ะ มีเป็น10ต้นนะคะ เนี่ย มีเป็น10ต้น ต้นนี้ครูน้อยขอ250ค่ะ รับรองใครรับไปนี่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะเหี่ยวจะเฉาเพราะครูน้อยเลี้ยงนอกตู้ เลี้ยงโดนแดดเต็มๆเลยค่ะ เนี่ย หนักมากเลยดิน อันนี้250นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่ง50 บาท จะให้ดูต้นนี้กันนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้ว มีน้อยกว่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้ครูน้อยขาย150แต่คนรับแล้วนะคะ ยังไม่ได้ส่ง ต้นนี้150ถ้าเทียบกับต้นนี้250ต้นนี้คุ้มกว่านะคะ สำหรับคนที่จองต้นนี้150ก็จะเปลี่ยนเป็นต้นนี้ก็ได้นะคะ250บวกค่าส่งอีก50เป็น300แต่ต้นนี้คุ้มเลยค่ะเนี่ย ไปตั้งโชว์ได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนดิน เนี่ยไปตั้งโชว์ให้เขาใหญ่กว่านี้แล้วไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10ได้เลยเนี่ย ตอนนี้กำลังน่ารักเลยเนี่ยกำลังแทงยอดใหม่ เนี่ยแทงหน่อใหม่ เต็มเลยนะคะ เป็น10ต้นเลยค่ะเนี่ย ใจครูน้อยนะคะ ระหว่างต้นนี้250กับต้นนี้150ครูน้อยเอา250ดีกว่าค่ะ ดีกว่าเราซื้อต้นเล็กๆหลายๆต้นไปรวมกันเป็นกอ อันนี้เป็นฟอร์มกอธรรมชาติเลยนะคะ เพราะก็แตกยอดมาใหม่ แตกหน่อมาใหม่ นี่นะคะ บอนสีครูน้อย สำหรับใครที่ จะสั่งจองนะคะครูน้อยขออนุญาตส่งวันจันทร์นะคะว่าเสาร์อาทิตย์ครูน้อยไม่อยู่ จะส่งวันจันทร์นะคะ นี่นะคะ บอนสีครูน้อย ช่วงนี้มันไม่ค่อยโตครูน้อยก็เลยยังไม่ค่อยได้นำมาจำหน่ายครูน้อยจะเลือกต้นที่แข็งแรงมา ต้นที่เพิ่งแยกกระถางเปลี่ยนกระถางครูน้อยก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็เลยยัง ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้มีบอนสีมาแบ่งนะคะ นี่อย่าลืมติดตามชมช่องครูน้อยบอนสีนะคะเวลาครูน้อยมีบอนสีใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้เห็น ใครสนใจก็จองมาเลยนะคะตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกรุณารับชมจนจบคลิปนะคะแล้วอย่าลืมกดถูกใจให้บ้างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ